ที่เหนือชื่อลูกค้ามีโลโก้ผู้แชร์เรียบร้อยแล้วรัวหัวใจมาค่ะสำหรับลูกค้าใหม่มาตัวนี้ค่ะแบรนด์แท้สำหรับรุ่นนี้นะคะ 1.5 นิ้วใครใส่อยู่รีวิวให้พี่สายนิดนึง นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าใครใส่อยู่รีวิวให้พี่สายนิดนึงนะคะ พื้นโค้งงอได้ค่ะคุณพี่นะคะ ตัวนี้นะ พื้น My Comfortable นะคะ ลูกค้า5สีนะคะ เล็กสุด 36 ใหญ่สุด 40นี่ขอคนเสียงพร้อมโอนนะคะ คุณพี่มันเป็นงานใบไม้รุ่นนี้เป็นงาน 1.5 นิ้วพร้อมส่งทันทีแบรนด์แท้อุปกรณ์ครบ เหตุผลที่พี่เอาตัวนี้ขึ้นให้ก่อนแล้วให้ราคาทุบสถิติ เพราะว่าตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะใส่เองความใหม่ก็ดี จะซื้อฝากนะคะ เป็นของขวัญวันเกิดนะคะ หรือเหมือนพี่เนาะแทนคำอวยพรนะคะ แทนคำขอบคุณนะคะ จากใจพี่สายเนาะเพราะว่าใบไม้ต้นไม้มีแต่เจริญเติบโตนะคะ ลูกค้าไม่มีต้นไม้ต้นไหนนะคะ ที่เตี้ยลงเตี้ยลงนะคะ มีแต่สูงขึ้นสูงขึ้นเจริญขึ้น เพราะฉะนั้นเป็นนะคะ รุ่นมงคลแห่งชีวิตมากๆค่ะ คุณพี่ พี่สายจึงเลือกรุ่นนี้นะคะ มาเปิดไลฟ์ในวันนี้ค่ะที่รักตัวงานนะคะ 1.5 นะคะ ทุกสถิติทุกวงการไลฟ์สดลูกค้าแต่ย้ำคอนเซปต์ร้านพี่สายก็คืองานแบรนด์แท้เหมือนเดิมนะคะ เพชรไม่ได้มีปัญหาเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยทำไม rate นี้อีกแล้วนะคะ มันไม่ใช่ rate นี้อีกแล้ว วันนี้ถูกกว่าอีกแล้ว ใช้คำว่าถูกกว่าอีกแล้วลูกค้า เห็นไหมคะเพชรแน่นเพชรไม่ลอกเพชรไม่หลุดระยิบระยับนะคะ พื้นเป็นงานแบรนด์แท้งานแบรนด์แท้ลูกค้า ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะอุ๊ยฉันไม่กล้าไปขูดเพชรว่ะเพราะว่าถ้าเพชรหลุดเฮ้ย ไม่ใช่แบรนด์แท้แต่ต้องล้วงกระเป๋าตังค์จ่าย เอาแบบนี้ค่ะคุณพี่แบรนด์แท้นะคะ ลูกค้าสังเกตมุมรองเท้าตรงนี้ได้นะคะ ตรงนี้จะต้องไม่ปวดปูนนะคะ เนื้อสัมผัสจะต้องเรียบนุ่มนะคะคุณพี่นะคะ smooth ไม่ใช่แบบรูดไปแล้วสะดุดนะคะ พื้นแบบเรียบแบบนี้เลยค่ะลูกค้านะ พื้นโค้งงอได้แบบนี้ ด้านหลังเป็น PU แท้ 100%ไม่ใช่เกรดผสมอะไรทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรเจือปนเนาะเป็นแบบนี้เลย FF เป็นแบบ PU แท้เหมือนกันของเราก็เป็น PU แท้แบรนด์ My Comfortable พื้นมงกุฎค่ะคุณพี่โลโก้มงกุฎการันตีให้งอได้นะคะ ลูกค้ารับน้ำหนักได้ 200 โลนะคะ ขอ test เพชรให้ครบก่อน 5 สีนะคะใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมาได้เลยนะคะ คุณพี่สีแดงรอดค่ะ ลูกค้าเพชรผ่านค่ะ ส่งฟรีทั่วประเทศไทย 1-3 วันได้ของที่รักอันนี้สีใหม่นะคะร้านอื่นสีนี้ไม่มีตัวนี้เป็นสี limited จากช็อปนะคะ ลูกค้าสีกรมนะคะ เพชรน้ำเงินเป็นเพชรที่แพงที่สุดเพราะว่ามันเป็น blue นะคะ ลูกค้าเขาเรียกว่า black อะไรนะคะ black midnight ค่ะคุณพี่สี black midnight นะคะ คุณพี่นะคะ เพราะฉะนั้นตัวเพชรตัวนี้จะแพงมากๆนะคะ ลูกค้าจึงอยู่ในช็อปเท่านั้นนะคะ ของโซนสีนี้ เพราะฉะนั้นร้านอื่นตัวนี้ยังไม่มีนะคะ ลูกค้าสีกรมนะคะ36ถึง40นะคะ คุณพี่นะคะ แล้วก็สีตาลโอ้ตัวมาเองมันก็จะแบบโอ้ฉันเตรียมตัวหงายท้องแล้วค่ะ ราคาลดแรงมากนะคะอัตตาลค่ะ36ถึง40นะคะ แล้วก็สีสุดท้ายนะคะ สีสุดท้ายเนี่ยเห็นไหมคะลูกค้าก้านนะคะเป็น black midnight นะคะ คุณพี่ตรงกลางเป็นเทาและเพชรระยิบระยับนะคะ เนื้อเพชร confirm เหมือนเดิมว่าไม่บาดไม่คมนะคะ ตัวส้นฉีดสี metallic ถามว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ สีเทาต้นทุนมาแรงที่สุดเพราะว่าพื้นเป็นเมทัลลิกนะคะคุณพี่เทา36 37 38 39 40นะคะที่รักพี่ทรายขออนุญาตโชว์ซับนิดหนึ่งนะคะแล้วขอเป็นการโชว์ซับที่ลูกค้าเห็นซับนะคะไม่ใช่มืดมิดนะคะลูกค้าโดยที่ลูกค้าไม่เห็นซับเลยอันนั้นไม่รู้จะโชว์ทำไมนะคะลูกค้านี่ค่ะ ลูกค้าเห็นซับไหมคะคุณพี่ซับมันจะมีความเป็นขน นะคะขนแบบนูนๆเข้ามาเพิ่มขึ้นมานะคะเห็นไหมคะ ใส่แล้วมันจึงนิ่มนะคะละมุนเท้านะคะเหมือนขนของ FF แบรนด์แท้รักดำแดงกรมเทาตาลนะคะไซส์36ถึง40นะคะพี่ทรายเท้า38นะคะลูกค้าใส่38ตรงไซส์สำหรับลูกค้าใหม่ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะลูกค้าขอ1แชร์รัวหน้าวาวแล้วพิมพ์ว่าลูกค้าใหม่ส่งฟรีกดติดตามกดกระดิ่งเปิดรับการแจ้งเตือนนะคะตั้งค่าเห็นโพสต์ก่อนนะคะพี่ทรายเท้า38นะคะคุณพี่ใส่ไซส์38ตรงไซส์ใครที่ยังไม่ได้กดแชร์แล้วเห็นว่ารุ่นนี้คือสวยมากละมุนมากซื้อฝากอะไรยังไงนะคะลูกค้ายีนดำใส่ได้ยีนเต๋อใส่ได้ยีนกระบอกเล็กใส่ได้ยีนจะพับขาแบบนี้ใส่ได้ค่ะคุณพี่นะคะใส่ได้ทุกแนวยีนกระโปรงยังได้นะคะขาสั้นอะขาห้าส่วนโอ้ไม่เคยดึงเลยนะคะก็ใส่ได้ค่ะคุณพี่เป็นรุ่นที่ match ง่ายตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นะคะแต่งตัวแบบไหนก็รอดนะคะลูกค้าเอียงมุมองศาอะไรยังไงก็ได้ใส่แล้วการันตีให้ก่อนนะคะใบไม้ของพี่ทรายตรงนี้สายเรียบเสมอหน้าเท้าไม่ย่นไม่เพเยอะนะคะแล้วก็ซับตรงนี้คือนิ่มมาก นะคะเห็นไหมคะซับไม่บาดไม่กัดไม่คมนะคะ match กับทุกชุดทุกไลฟ์สไตล์ย้ำว่าตัวนี้เป็นงาน 1.5 นิ้วนะคะคุณพี่เป็นทรงอีแตะลำลองเกาะถนนไม่ลื่นนะคะเกาะถนนไม่ลื่นและเพชรฉ่ำมากนะคะคุณพี่เล่นแสงอย่างดีค่ะการันตีอีกหนึ่งเรื่องนะคะคือเรื่องของหูนะคะลูกค้าหูก้านตรงนี้เรามีการเสริมสปองบุฟองน้ำถ้าลูกค้าตัดก้านตรงนี้ออกแต่อย่าตัดนะถ้าตัดแล้วเราไม่รับเคลมนะ ตัดออกมาจะเห็นว่าเอ้ยแกนตรงนี้เรามีการนะคะ ม้วนฟองน้ำไว้ข้างในเพราะฉะนั้นหูตรงนี้มันจะนิ่มมากนะคะดำ36 37 38 39 40ลูกค้าใหม่สวัสดีทุกท่านค่ะที่รักตาล36ตาล37ตาล38ตาล39ตาล40ซับนิ่มนะคะแล้วตรงนี้ลูกค้า pattern เห็นไหมคะเวลาใส่แล้วนะคะมันไม่มีอะไรปูดเพเยอขึ้นมานะคะเหนือเชิงใบไม้ใส่แล้วจึงดูไม่น่าเกลียดนะคะลูกค้ามันจะ cover หน้าเท้าพอดีพอดีเลยเห็นไหมคะลูกค้าโอเคนะด้านหลังเก็บเข็บอย่างดีค่ะตาล36ตาล37ตาล38ตาล39ตาล40นะคะอันนี้เทาค่ะ36 37 38 39 40นะคะงานบอกแล้วว่าการันตีให้ว่ามันโค้งได้แบบนี้นะคะลูกค้า ขยำได้อะไรได้โดยที่ตรงนี้เห็นไหมคะลูกค้าไม่ปิ้นไม่ฉีกนะคะลูกค้าแล้วก็ไม่ทิ้งรอย ไม่ทิ้งรอยอะไรเลยนะคะนี่คืองานแบรนด์แท้แล้วก็กาวเห็นไหมคะลูกค้าแน่นเหนียวติดทนค่ะด้านหลังเก็บตะเข็บแพ็กเกจดีๆค่ะมีกล่องให้อุปกรณ์ครบเพราะฉะนั้นจึงเหมาะให้เป็นของขวัญมากๆนะคะแล้วก็แดง เรียกทรัพย์ จะแก้บนไปขอพรอ่ะเน้นแดงค่ะลูกค้าแดง36 37 38 39 40นะคะกลม36กลม37กลม38กลม39กลม40นะคะคุณพี่รับน้ำหนักได้200กิโลอ่ะสำหรับงานตัวนี้ลูกค้าค่ะ จะแต่งตัวแบบไหนสไตล์ฮิปเขาเรียกว่าสไตล์เกาหลีนะคะลูกค้าก็รอดนะคะคุณพี่ขอใส่สีดำดำเป็นสีที่ขายดีที่สุดนะคะลูกค้าสีดำเป็นสีที่ขายดีที่สุดนะคะแต่สีที่มาใหม่ล็อตนี้ที่อื่นไม่มีคือสีกรมนะคะ ส่งให้พร้อมกล่องแบรนด์แบบนี้อุปกรณ์ครบ เห็นไหมคะลูกค้า แบบนี้เห็นไหมคะถ่ายรูปเป็นไงคะอันนี้คือไม่ได้ act อะไรนะคะลูกค้าสมมุตินะเป็นพรีเซนเตอร์นะคะของรองเท้าแบรนด์นี้ เห็นไหมคะเกาหลีกับรองเท้าอ่ะมันเข้ากันบอกแล้วว่ามันได้ทุกลุคจริงๆค่ะคุณพี่ที่รักนะคะมาโอเคให้โปรนี้เฉพาะลูกค้าที่กดแชร์ ทุกสถิติทุกไลฟ์สดของรุ่นใบไม้
กดรับการแจ้งเตือนตั้งค่าเห็นโพสต์ก่อนด้วยจ้า